ยินดีต้อนรับท่านสู่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านไกรเคียง จังหวัดกาญจนบุรี รางวัลชนะเลิศ การประกวด โรงเรียนจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มีครูจำนวน เก้า คน นักเรียนจำนวน เจ็ดสิบห้า คน ประชากรจำนวน ห้าร้อยเจ็ด คน สองร้อยห้า ครัวเรือน
ซึ่งในกิจกรรมของสหกรณ์นักเรียนของเรานะคะ มีด้วยกัน สี่ ด้านค่ะ แบ่งออกเป็น สี่ ด้าน ด้านที่ หนึ่ง ก็คือกิจกรรมร้านค้าสหกรณ์ค่ะ ด้านที่ สอง คือกิจกรรมออมทรัพย์ ด้านที่ สาม คือกิจกรรมการส่งเสริมการผลิตค่ะ ด้านที่ สี่ คือการศึกษาและสวัสดิการค่ะ ก็คือทั้ง สี่ ด้านเนี้ยค่ะ ให้นักเรียนมีการฝึกลงมือปฏิบัติจริงค่ะ โดยครูผู้สอนทำการสอนให้กับนักเรียนค่ะ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ โดยการให้นักเรียนมีการแบ่งกลุ่มคะชั้นเรียนค่ะ ให้นักเรียนได้เรียนร่วมกัน แล้วก็มีการทำ mind mapping ในการนำเสนอค่ะ โดยครูผู้สอนมีวัตถุประสงค์ที่จะให้นักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะ แล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยค่ะ ฝึกลงมือปฏิบัติจริงค่ะ
ตอนนี้หนูอยู่ที่ห้องสหกรณ์ค่ะ เราไปชมกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยค่ะ กิจกรรมร้านค้าสหกรณ์ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมที่สองนะคะ กิจกรรมออมทรัพย์ และตอนนี้เราได้อยู่กับกิจกรรมที่สอง กิจกรรมการผลิตด้านการเกษตรค่ะ ซึ่งอยู่ในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันค่ะ หนูจะพาไปชมแปลงเกษตรของโรงเรียนพวกหนูนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
นี่คือแปลงเกษตรของพวกผมกับเพื่อนๆที่ช่วยกันปลูกครับ เราจะเอาผักเหล่านี้ไปขายให้สหกรณ์เพื่อโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน จะซื้อมาเพื่อประกอบอาหารให้พวกเราได้รับประทานครับ
ค่ะนี่ก็คือโครงการฝึกอาชีพที่จะมีพี่ๆน้องๆมาทำปลาส้มและปลาหวานเลยงาค่ะ และปลาที่ได้มาได้มาจากคนในชุมชนและผู้ปกครองค่ะ หามาได้จากเขื่อนศรีนครินทร์ ค่ะและนี่ก็คือกิจกรรมการที่สี่กิจกรรมการศึกษาและสวัสดิการโดยโรงเรียนหนูมีการตัดผมให้สมาชิกฟรีเดือนละสองครั้งวันที่สิบห้าและวันที่สามสิบของทุกเดือนค่ะ ค่ะและตอนนี้อยู่กับโครงการและขวดก่อนทิ้งรักษาสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนพวกหนูนะคะ
และนี่คือขวดแก้วและขวดพลาสติกของสมาชิกทุกคนครับ ขวดพลาสติกหนึ่งกิโลกรัมและไข่ได้สองฟองหรือผักหนึ่งร้อยกรัมขวดแก้วสี่กิโลกรัมและไข่ได้สองฟองหรือผักหนึ่งร้อยกรัมครับ
และหนูยังสามารถนำอุดมการณ์หลักการวิธีการของสหกรณ์ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เช่น การที่หนูสอนแม่ทำบัญชีครัวเรือนและแม่ทำได้ค่ะ และหนูก็ทำบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงได้เหมือนกันค่ะ และแม่ยังมีการปลูกผักสวนครัวกินเองค่ะ
จากการที่ลูกได้ทำบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ สอนให้แม่รู้จากการอดออมประหยัด แล้วก็มีการจดบันทึกอย่างเช่น การนำไปทำการเกษตร แม่ก็จะจดบันทึกว่าซื้อปุ๋ยซื้อยาใช้จ่ายไปเท่าไหร่ จากการออมเงินนะคะทำให้แม่รู้ว่าทำให้เรามีเงินออมเอาไว้ใช้ในปีข้างหน้า แล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพในปีข้างหน้าได้ค่ะ แล้วก็มีเงินทุนไว้ฝากไว้ให้ลูกด้วยค่ะ และลูกก็ยังแนะนำให้แม่ร่วมโครงการของโรงเรียนก็คือโครงการนำขวดไปแลก ไข่กับผักค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะทำให้ลูกได้นำผักกับไข่กลับมารับประทานที่บ้าน เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรค่ะ แค่เราแยกขยะตามประเภทที่คุณครูต้องการค่ะ
ความสำเร็จของการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ของโรงเรียน เกิดจากการร่วมมือร่วมใจกันของครูนักเรียนและชุมชน จากการจัดการเรียนการสอนและได้ลงมือปฏิบัติจริงทำให้นักเรียนสามารถนำหลักการสหกรณ์และอุดมการณ์สหกรณ์ ปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ และยังถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ปกครองอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นชุมชนวิถีสหกรณ์โรงเรียนและชุมชน เรารวมพลังช่วยเหลือกันเสมอมาครับ